สวัสดีค่ะ กลับมาพบกันอีกแล้วนะคะ วันนี้เรามาอยู่กันที่บ่อตกปลาชาววัง จะมาทดสอบหัวเชื้อน้ำของ Family ตัวใหม่นะคะ เรามาดูวิธีการผสมกันเลยค่ะ เหยื่อที่เราจะใช้กันในวันนี้นะคะ ก็จะมีเหยื่อไฮเกรด Family สูตรหนึ่ง ผงกลูเตนโจลิเทิลและหัวเชื้อน้ำอีกสามสูตรค่ะ กลูเตนโจลิเทิลมีส่วนผสมผงดึงดูดปลา คุณสมบัติหลัก กลูเตน โปรตีนข้าวสาลี ช่วยสร้างเส้นใยไหม คล้ายตาข่ายของเหยื่อ ช่วยให้เหยื่อติดอยู่กับขอเบ็ดได้นาน เมื่อผสมกับเหยื่อ ช่วยให้เหยื่อนิ่ม จะทำให้เหยื่อมีน้ำหนักเบา และจับตัวแน่นขึ้น เมื่ออยู่ในน้ำ จะลอกออกทีละชั้น เพื่อล่อปลาไว้ได้นานขึ้นค่ะ หัวเชื้อน้ำสีน้ำตาล หัวเชื้อน้ำตกปลานิล ดึงดูดปลาให้เข้าเร็ว อุดมไปด้วยโปรตีนจากสัตว์ โปรตีนจากพืชจำนวนมาก มีส่วนผสมของตับไก่ และธัญพืชอื่นๆ หัวเชื้อน้ำสองสูตรใหม่ หัวเชื้อน้ำสีแดง สูตรกุ้งและไส้เดือน กลิ่นคาวแรงและติดทนนาน อุดมไปด้วยโมเลกุลเปปไทด์หลายชนิด ตัวดึงดูดกลิ่นคาวกุ้งและไส้เดือน ไขมันไม่อิ่มตัว กรดอะมิโนหลายชนิด ดึงดูดปลานิล และยังสามารถใช้ได้กับปลาน้ำจืดอื่นๆได้อีกด้วยค่ะ หัวเชื้อน้ำสีเขียว หัวเชื้อดึงดูดปลากระตุ้นปลา หัวเชื้ออุดมไปด้วยกรดผลไม้เข้มข้น และยังมีกลิ่นกระทิงแดง ดึงดูดปลาอย่างรวดเร็ว เร่งอัตราการกินเหยื่อ และช่วยกระตุ้นการกินเหยื่อของปลาให้ดีขึ้นค่ะ ตัวอย่างอัตราส่วนผสม ไฮเกรดหนึ่งส่วน ผงกลูเตนหนึ่งส่วน น้ำไปอีกสองส่วนนะคะ หัวเชื้อน้ำวันนี้ใส่ไปทั้งสามสูตรเลยนะคะ อย่างละนิด ก่อนใช้อย่าลืมเขย่าขวดด้วยนะคะ คลุกเคล้าเหยื่อและหัวเชื้อให้เข้ากันค่ะ จากนั้นปั้นเหยื่อให้เป็นก้อน ทิ้งไว้ สามถึงห้า นาที เพื่อให้เหยื่อเซ็ตตัวค่ะ คันชิงหลิวที่นำมาตกในวันนี้เป็นคันของค่าย Family เองค่ะ คันรุ่นอะตอม เวท เจ็ด เอช ระยะ สามจุดหก เมตร คันพร้อมเหยื่อพร้อมเราไปตกกันเลยค่ะ พี่ๆนานาท่านใดที่สนใจเหยื่อหรือหัวเชื้อน้ำ สามารถหาซื้อได้แล้ววันนี้ที่ร้าน Family Fishing ทั้ง สาม สาขา และร้านตัวแทนจำหน่ายทั่วประเทศ อย่าลืมสั่งไปลองใช้กันนะคะ